Hollywood Game Night Thailand
กลับมาสนุกกันต่อนะครับ Hollywood Game Night Thailand นะครับผมนี่คือรอบสำคัญที่สุด นี่คือรอบแจ็คพอต100,000 บาทอยากให้เอาไปทีหนึ่งเพราะตอนนี้พี่เหลือเยอะมาก ตอนนี้อยากให้เอาไป
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณเหลือเยอะขนาดนั้นเลยฮะ
โอ้โห ไม่รู้นี่ขนาดเดินบุญถาวรทุกวันยังไม่รู้จะซื้ออะไรมีทุกอย่างเลยอ่ะ
วันนั้นผมโทรไปยืมเงินคุณ 2,000 คุณขู่เผาบ้านผมนะ
ผมพยายามจะยืมคนขับรถผม แต่คนขับรถก็ไม่ใช้หมดแล้วด้วยเหมือนกัน ไม่มี 2,000 ก็ไม่มีนะฮะ เอาใจช่วยนะครับผม คุณคุยกันแล้วสื่อสารการพยายามใบ้ให้ได้นะครับ แล้วก็ขอให้คุณโชคดีที่สุดวิธีการเล่นคือ ชื่อมันจะขึ้นมาข้างหลัง แล้วเราไม่รู้ว่าข้างหลังเนี่ยชื่อขึ้นว่าอะไรสองคนนี้จะยืนอยู่ตำแหน่งนู้น เขาจะใบ้ให้คุณพูดโดยที่ไม่ฟาว ทับศัพท์ไม่ได้ หวนไม่ได้ เบิร์ดนกอะไรเงี้ยไม่ได้นะครับผมใบ้ผลงานเขาเป็นแฟนใครอะไรยังไงกันไป จนคุณตอบได้หนึ่งชื่อได้ 2,000 บาท คนอื่นๆห้ามช่วยเหลืออะไรเลย เล่นกันแค่ 3 คนนี้ใน 90 วิถ้าเกิดคุณทำได้ 10 ชื่อเมื่อไหร่ มันจะกลายเป็น 100,000 บาททันที
ได้
คุณเป็นคนเดียวที่ข้ามได้เพราะฉะนั้นเขาจะส่งซิกมาว่าชื่อนี้ยากให้คุณพูดว่า
ข้าม
ข้ามปุ๊บมีชื่อใหม่ขึ้นมาทันที พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปเอาเงินแสนกันซุปตาเต็ม10ครับที่เลยครับเชิญเอาละครับ มีโอกาสครับมีโอกาส
เราทำได้ค่ะ
พร้อมเตรียมตัว เริ่ม
โอ้โหผู้ชายร้านขายทองพระเอกช่อง3
เกตวลินทร์
ร้องเพลงน้ำเต็มแก้วผู้หญิงนักร้อง
ดาอินฟิน
ไปแฟนแดนวรเวท
แฟนแพตตี้อังสุมาริน
ผู้หญิงนางเอกสมัยก่อนบางรักซอย9เคยดูไหม
ออมอ้อม
อะไร
สะกิดใจไม่รู้
ไม่ใช่
ข้ามข้าม
ข้ามไปครับ
พระเอกละครช่อง3วัยรุ่นตอนนี้ฮาฮาเลยเล่นขวัญฤทัยเคยดูไหม
ห้าคุณชายใหม่
โอเคต้องพูดว่าอะไร
ข้าม
โอเค
ข้าม
อุ้ย
ยากมาก
ไททศมิตรใช่ป่าวะ
ยาก
ไม่ใช่ไป
ยาก
ข้ามไปแล้ว
อุ้ย
แฟนเก่าเบสคำสิงแฟนเก่าเบสคำสิงชื่อผู้ชายสองคนชื่อเหมือนกันเลยสองพยางค์ชื่อเหมือนกันเลยสองพยางค์
อย่างนี้คือเส้นอะไร
ถ้ามันไม่เอียงอะถ้ามันไม่เอียง
ตรงๆได้ครับไป
โอ้รถสปอร์ต
ผู้ชายดาราพระเอกตอนนี้เพิ่งมีลูกตัวเล็กๆมีผู้ชายดาราพระเอกเป็นชื่อ
อะไรอะไรช่าง
ข้าม
ข้าม
ยากยาก
ข้ามข้าม
ข้าม
ยากยาก ผู้ชายร้องเพลงมีแฟนชื่อเจี๊ยบ เป็นนักร้อง
แฟนเจี๊ยบพิจิตรา
ไม่ใช่ ผู้หญิงเรียกว่าอะไรผู้ชายภาษาไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
หมดเวลาโอ้โหอันนี้
ยาก
ยากเลย
ยากมากเลยอ่ะ
เสียดายมากเสียดายมาก
อ่ะ
มากเลยอ่ะ
ตะกี้มี อ้อมพิยดาอ้อมพิยดาตรงๆได้ไปนะครับรถสปอร์ตพอร์ตสลัน รถพอร์ตได้ไหมตะกี้ได้เปล่าไม่ได้
ได้พอร์ต
แล้วได้พอร์ตอย่างเดียวแต่ว่าไม่รู้ว่าสลันนะครับได้ไปทั้งหมด4ข้อ 8,000 บาท เอาล่ะยังคว้าเงินแสนไม่ได้แต่ไม่เป็นไรครับเราสนุกกันมากขอบคุณเพื่อนๆดาราทุกคนนะครับ คุณผู้ชมทางบ้านสมัครเข้ามาเลยนะครับตามที่อยู่ที่เราให้ไว้นะครับมาลุ้นเงินแสนเอาไปใช้กันนะฮะในไลน์ของเรา LINE Official ได้เลยนะครับผมกลับมาอาทิตย์หน้า Hollywood Game Night Thailand สวัสดีครับ
เย้
พี่ป้องเน่งสวัสดี
ขอโทษนะคะขอโทษนะคะทีมฝั่งตรงข้ามนี่ จมูกรวมกันได้กี่ล้านบาท
ฟังนะคะไม่แพงค่ะใช้เล้งใช้เล้ง
กล้วย
มีคำว่ากล้วยครับกล้วยอะไรกล้วย
เมลอนเมลอน
เมลอน
เต้นเต้นเจ๊ไฝเมา
มีคำว่า
เมาบัตรขี้เมา
มา